สวัสดีค่ะ จะมาแนะนำวิธีการพิมพ์ใบผ่านอัตโนมัติในไฟล์บัญชี Excel สองห้าหกห้า นะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาให้ ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ใช้ไฟล์วิเคราะห์นะคะ ก็ต้องการที่จะพิมพ์ใบผ่านอัตโนมัติที่ไฟล์บัญชี Excel เลยนะคะ เมื่อท่านทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้มาที่ชีตรันใบผ่านที่นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้กดที่ปุ่ม กดคัดลอกข้อมูลนะคะ กดไปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ดูว่าแถวไหนมีรายการซ้ำบ้างแบบนี้นะคะ ก็อาจจะใช้วิธีการลบออกก็ได้นะคะ หรือจะไม่ลบออกก็ได้นะคะ หลังจากนั้นให้กดเรียงลำดับข้อมูลค่ะ กดที่เรียงลำดับข้อมูลนะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ ข้อมูลก็จะเรียงให้ตั้งแต่ เอ พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ จนถึงใบสุดท้ายนะคะ เจ วี เรียงลงมานะคะ พี วี แล้วก็ อาร์ วี ค่ะ หลังจากนั้นหากเราต้องการที่จะพิมพ์ใบผ่านทั้งหมดนะคะ เราก็มาที่ชีตพิมพ์ใบผ่านอัตโนมัติที่นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้มาเลือกเลขที่ใบผ่านนะคะ แบบนี้นะคะก็จะขึ้นข้อมูลมาให้ กดแสดงติ๊กคำว่าว่างออกนะคะ ก็สั่งพิมพ์ได้เลยนะคะ